มาติดเกาะที่ชายทะเลกับเซียนพี่ <laughs> เราต้องมาเอาตัวรอดในป่ากันนะครับ ก่อไฟติดแล้วนะครับ เราต้องก่อด้วยอะไรอะไม้ขีดไฟใช่ไหม <laughs> โมตายเข้าป่าไปเอาไม้ขีดไฟไปแต่ยังชึบอยู่ เข้าป่าต้องเอาไม้ขีดไฟไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เบเกียวบอกไว้แล้ว นี่เอาตัวรอดในป่า แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันโซล่าด้วยนะครับอย่าลืมเอาไป ไม่งั้นก่อไม่ติดนะครับอดเลย ตอนนี้ก็ลืมย่างปลาแล้วครับที่ว่าได้มาตีพีที่แล้วนะครับ นี่ นะครับ ย่างปลาปลาหมึกนะครับ ปิ้งปลาปลาหมึก แล้วก็ปูนะครับ พี่ออยจะไปออกเรือนะครับตอนนี้ บรรยากาศกับขึมฟ้าขึมฝนมาแล้ว ตอนนี้ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เริ่มดำแล้ว นี่ครับ ร้อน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 พี่น้องเอ้ย ปลาหมึกสุกแล้ว เดี๋ยวเราพาไปกินกันเลย โอเค บรรยากาศกับมันเย็นๆชายทะเล บอบบี้ สุกแล้วดิ <laughs> ตัน ปลาไม่ได้พี่อ้อยเอาเรือไปออกเลยครับอันนี้
จ่าต้นย้ายกันนะ
เดี๋ยวจ่าย
เก็บไว้กัน
ครับ ตอนนี้พี่อ้อยต้องเอาเรือไปออกเองไง ไม่ได้แล้ว <laughs> แล้วไม่นัดกันเลย <laughs> นี่ครับ พี่อ้อยไปแล้วนะครับ ตาเรือดิ ในทางนี้นะครับมีระเบียนเรียบร้อย นั่นเห็นไหม เดี๋ยวไป ไปแล้วพี่อ้อยไปแล้วนะครับ บายบายดิ บายบาย <laughs> แรงไม่แรงเร็วเอง ตอนนี้ปลาที่ย่างไว้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ อยู่ชายทะเลมันต้องแบบพันนี้ นี่มีปลาหมึกด้วยครับ ปลาหมึก เอาพี่กินปลาหมึกดีดิ เชื่อดีแล้วนะ นี่ครับ หลังจากที่ปลาเกี้ยวไปอะไรวะ <laughs> ไปก่อกล้วยวะ <laughs> นี่นะ จะได้มาเป็นประมาณนี้ หอมๆ มานี่ก่อน ชิมโชว์เลย ชิมนะครับ ชิม นี่นะครับ นี่
รสชาติมันเป็นมั้ง
อ๋อ อร่อย <laughs> บรรยากาศมันห้ามไม่ได้พอดี โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไม่เลยครับ